สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมนะครับแอดมินคิมคนเดิมเพิ่มเติมคนหล่อที่สุดในจักรวาลมาเวลวันนี้นะครับมังงะที่เรานำมาอ่านเนี่ยมาจากเพจ Fanta มังงะแปลใครที่อยากจะอ่านก่อนหรืออยากจะเข้ากลุ่มลับเนี่ยก็สามารถทักที่เพจไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าไปเข้าคลิปกันเลย let's go โอ้โหเกาเฉินอยู่นักเรียนที่เก่งที่สุดของโรงเรียนแล้วเนี่ยกำลังจะไปสารภาพรักกับเอลินสาวที่สวยที่สุดในโรงเรียนแล้ว เอลินคบกับผมนะครับ ตกลงสิแล้วผมขอเขาเลยเกาเฉินอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวนะแต่ยังเป็นนักเรียนที่มีพรสวรรค์ชนิดที่เขาได้รับการเสนอเงินเดือนสูงมากจากบริษัทใหญ่แล้วด้วยแต่เอลินเทพีของเราเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะเธอมีเสียงที่ไพเราะพรสวรรค์สูงเลยล่ะเธอก็ได้รับเลือกจากบริษัทชื่อเสียงระดับโลกแล้วด้วยพวกเขาเนี่ยเหมือนกับแจ็คกับโรสในไททานิกเลยนะเนี่ยถ้ามันเป็นเหมือนกับไททานิกงั้นพวกเราทั้งหมดก็ต้องตายในมหาสมุทรนะสิตอนนี้ฉันจะกลับบ้านแล้วนะไว้เจอกันใหม่แล้วพวกหนุ่มๆ <laughs> เอ้ยมีขี้เกียจโอ้ยโอเคเลยโอ้ยรายการของอาจารย์ทัศน์นี่มันน่าสนใจมากจริงเลยไม่ว่าเราจะดูกี่ครั้งนั้นก็ไม่เคยจะเบื่อเลยสักนิดหืมน้ำที่ไหนมันหยดตรงนี้วะเปียงปังเปียงปังเรือกำลังจะพบกับพายุลูกใหญ่ถ้าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีกรุณากลับเข้าไปอยู่ด้านในให้เร็วที่สุดด้วยครับนักเรียนทุกคนรีบกลับเข้าไปข้างในเร็วเข้าไอ้เหี้ยพายุมาเร็วเกินไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ยใครแม่งพูดเรื่องไททานิกขึ้นมาวะโอ้ยแต่ตอนนี้มันก็สายเกินไปเราเข้าไปข้างในไม่ทันแล้วนี่เนี่ยกระโดดนี่วิ่งแม่งเฮ้ยซินเทียนนะจะไปไหนวะรีบเข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้เลยนี่เนี่ยกูลงกูหลับกูทิ้งแม่งกูสนใจแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอื้อมไม่ถึงเปียกปากเปียกปากเออเรือล่ม แล้วก็จมเข้าสู่ทะเลจึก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 ระบบความป่าเถื่อนเริ่มทำงานระบบติดตั้งเรียบร้อยคุณรับกล่องของขวัญสำหรับมือใหม่คุณต้องการจะเปิดมันหรือไม่ล่างต้นหมดสติกล่องของขวัญก็ถูกระงับไว้ก่อนเออเออเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่นี่กูรอดจริงเลยวะเนี่ยเออต้องขอบคุณเจ้าห่วงชูชีพนี่แหละที่ทำให้เราไม่ตายแต่ว่านะไม่ได้มีร่องรอยของคนที่อยู่บนเกาะนี้เลยสงสัยว่าเกาะนี้เนี่ยจะเป็นเกาะร้างสินะกว่าทีมค้นหาเนี่ยจะเริ่มทำงานคงจะหลังจากความเสียหายถูกประเมินและจำแนกคนที่สูญหายสินะถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรทีมค้นหาก็น่าจะเจอที่นี่ภายในห้าวันนะนะนั่นหมายความว่าเราอาจจะติดอยู่ในเกาะร้างแห่งนี้อย่างน้อยหกวันก่อนที่ทีมค้นหาจะมาช่วยเราแต่ว่านะโชคดีที่ยังมีต้นมะพร้าวอยู่เต็มไปหมดแล้วน่าจะอยู่รอดได้นานกว่าหนึ่งอาทิตย์กับมะพร้าวที่ร่วงลงมาเฮ้ยในที่สุดไอ้มีดที่ไม่เคยได้ใช้ที่ซื้อมาเพราะรายการของอาจารย์พักในที่สุดก็ได้ใช้ในวันนี้นี่แหละ อือหือ อือหือไอ้มะพร้าวอันนี้มันแก่แล้วเลยไม่ค่อยมีน้ำที่กูคิดเลยถ้าเป็นอย่างน้อยวันนี้เนี่ยครูคงจะต้องกินห้าลูกเลยนะแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วตอนที่เราหมดสติอยู่เนี่ยเหมือนเราได้ยินเสียงของระบบอะไรสักอย่างหนึ่งเจ้าของร่างกายได้ฟื้นแล้วคุณอยากจะเปิดกล่องมือใหม่เลยไหมติงๆระบบขึ้นขึ้นมาโอ้โหเฮียเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยน้ำลายไหลเลยเฮ้ยเฮียเฮียนี่มันอะไรเนี่ยเครื่องฉายภาพสามมิติกันเหรอฟะและกล่องนี่มันกล่องอะไรวะเนี่ยกล่องมือใหม่กันเหรอไหนลองจิ้มดูหน่อยสิยินดีด้วยคุณได้รับหนังสือพืชทั่วไปและสัตว์ทั่วไปครับ <laughs> อะไรนะโอ้โหนี่แกล้อฉันเล่นเหรอวะหนังสือสองเล่มเนี่ยนะใครที่ติดเกาะเนี่ยเขาจะมีเวลามานั่งอ่านหนังสือเหรอฟะเนี่ยเหลือจะเชื่อเลยให้ตายสิเริ่มทำการส่งแพ็กเกจมือใหม่ฮืออะไรฟะเจ้าของร้านได้รับแพ็กเกจมือใหม่เรียบร้อยแล้วโอ้ยโอ้ยปวดหัวปวดหัว แทบจะคลั่งเลยแทบจะบ้าเลยโอ้ยนี่มันภาพลวงตากันเหรอรู้สึกเหมือนเราได้รับความรู้แปลกใหม่เข้ามาในหัวเลยหืมอะไรน่ะมะพร้าวต้นมะพร้าวจะสูงประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เมตรใบมีลักษณะเป็นใบประกอบแผบขนนกผลจะมีประกอบด้วย epicarp คือเปลือกดอกถัดไปข้างในจะมี mesocarp หรือใยมะพร้าวถ้าข้างในจะเป็นส่วนของ endocarp เย็ดเคหนังสือพวกนั้นถูกระบบส่งเข้ามาฝังอยู่ในหัวเราได้โดยตรงเย็ดเคนี่มันแบบโอ้โหช่วยเราได้แบบสุดยอดอหังการามเกียรติเลยนะเนี่ยเอ้ยช่วยหนูด้วย เฮ้ยมีคนอยู่บนเกาะนี้ด้วยกันเหรอรีบวิ่งไปเลยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นมันเอลินพวกเราชังเรานี่หว่า <laughs> นั่นนั่นเสียงงูนะครับไหนขอดูข้อมูลหน่อยสิงูพิษขนาดเล็กถึงกลางมีรูปหัวทรงไข่พิษของงูจะอยู่ที่บริเวณต่อมน้ำพิษในบริเวณฟันเคี้ยวซึ่งใช้ผลิตน้ำพิษซึ่งลักษณะของต่อมน้ำพิษและโครงสร้างจะเกี่ยวข้องกับการอนุกรมวิธานจำแนกชนิดของงูน้ำพิษของงูนั้นเป็นสารประกอบเชิงซ้อนของโปรตีนและสารเคมีประเภทอื่นน้ำพิษในแต่ละชนิดเป็นสารประกอบต่างกันและมีน้ำหนักโมเลกุลต่างกันมากนี่ช่วยฉันด้วยนี่เนี่ยฟอฟอฟอนี่ฝ่ามือพระเจ้าจับหางโบะเฮ้ยถ้าเธอโดนไอ้งูพิษนี่กัดเข้าไปอ่ะไม่ตายก็เป็นอัมพาตแน่ๆเออนนายคือนี่ก่อนอื่นนะเธอนะแต่งตัวก่อนเอ้ยเขินจังว้ายเอ้ยนี่นายหลับตาไปเลยนะอย่ามองเลยนะเฮ้ยเราเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาในป่าและถอดเสื้อผ้าและตากให้มันแห้งไม่นึกเลยว่าจะมาเจออะไรกันแบบนี้น่าอายจริงๆเลยแต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนดีสินะเขาเพิ่งจะช่วยชีวิตเราไว้ว่าแต่นะเราไม่น่าดึงดูดขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเขาไม่มองเราสักนิดนึงเลยอ่ะอุ้ยเออขอบใจนายมากนะฉันชื่อเอลินเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยน่ะฉันชื่อซินเทียเป็นนักศึกษาเหมือนกันโอ้ยนายก็เป็นผู้สะพายเหมือนกันเหรอดีจังเลยในที่สุดฉันก็มีเพื่อนแล้วโอ้โห อร่อยมากดับกระหายได้ดีจังเลยเนาะอือหือเธอนี่แดกไปซะเยอะเลยนะแต่ว่านะปกติผู้หญิงเนี่ยก็ต้องการน้ำมากอยู่แล้วแล้วเธอเนี่ยมีอะไรที่ใช้ติดต่อกับโลกภายนอกได้บ้างไหมแบบว่าโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรแบบนั้นน่ะไม่มีเลยตอนที่ฉันสูบซัดเข้ามาในฝั่งเนี่ยมันก็หายหมดแล้วล่ะเฮ้ยเหมือนเราเป๊ะๆเลยแต่ก็โอเคนะมีอุบัติเหตุเรือล่มแบบนี้มีคนตายเป็นพันเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้เนี่ยทีมช่วยเหลือจะต้องถูกมาส่งหาพวกเราแน่นอนตราบใดที่เราสองคนยังรอดชีวิตอยู่ที่นี่มันก็ยังมีความหวังที่จะรอคนมาช่วยแหละนะหายากจริงๆนะเด็กผู้หญิงที่ยังมองโลกในแง่ดีแม้จะอยู่ภายใต้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยแต่มันจะมองโลกในแง่ดีเกินไปนั้นก็ไม่ได้นะถ้าเกิดทีมช่วยเหลือไม่ได้ทำงานทั้งวันทั้งคืนและกว่าทีมค้นหาจะมาถึงและถ้าพวกเราอดทนกันไม่ไหวล่ะแต่ว่านะเราจะเพิ่งพาเธอออกไปจากทุ่งลาเวนเดอร์นี่จะดีกว่าเออใช่ใช่บางทีทีมช่วยเหลือเนี่ยอาจจะถูกส่งออกมาแล้วก็ได้แต่ก่อนอื่นนะพวกเราควรจะเตรียมตัวให้พร้อมเช่นการจุดไฟตอนกลางคืนเพื่อไล่แมลงและสัตว์ร้ายกันก่อนจะดีกว่านะใช่แล้วจะต้องจุดไฟไม่งั้นเราจะได้เจอไอ้งูตัวนั้นแน่ๆเลยนั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองอะนะแต่ว่าเราจะจุดไฟยังไงล่ะเอาไม้มาถูกันเหมือนในทีวีงั้นหรอมันก็ต้องใช้ทักษะนะถ้าจะเอาไม้มาถูกันอย่างนั้นน่ะยิ่งสำหรับพวกมือใหม่แบบเราเนี่ยมันจะอาจจะใช้เวลาทั้งวันก็ได้แล้วอาจจะทำไม่สำเร็จก็ได้นะแล้วเราจะทำยังไงล่ะพวกเราลองดูตามชายหาดก่อนอาจจะเจอไฟแช็กหรืออะไรที่มีประโยชน์มันน่าจะมีของอะไรจากบนเรือถูกพัดมาติดฝั่งเหมือนเราก็ได้โอเคจัดไปหนึ่งชั่วโมงต่อมา อือหือทำไมชายหาดนี่สะอาดมากเลยล่ะฉันเดินดูจะชั่วโมงแล้วเนี่ยยังไม่เจออะไรเลยอืมเอลินพูดถูกชายหาดนี่มันสะอาดเกินไปเส้นทางเดินเรือก็ไม่ได้ห่างจากฝั่งมากดังนั้นต่อให้นี่จะเป็นเกาะร้างแต่มันก็น่าจะมีของอะไรติดมาลอยมั่งสิแต่เท่าที่ดูชายหาดที่นี่มีแต่ทรายและไม้ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ราวกับเกาะนี้เป็นเกาะที่แยกตัวจากโลกเลยหืมอะไรเรืองแสงวิบวับวิบวับน่ะเฮ้ยงั้นมันก็เหลือทางเดียวสิที่จะจุดไฟได้เฮ้ยนึกว่าจะเป็นของอะไรดีๆซะอีกแต่การกลายเป็นขวดพลาสติกซะได้นี่ฉันจะโยนทิ้งนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหืมอะไรอ่ะนี่นี่มันแค่ขวดพลาสติกเองนะทำไมถึงตื่นเต้นกับมันนักล่ะ เดี๋ยวเธอจะได้เห็นเองเยี่ยมเลยแบบนี้เราก็สามารถก่อไฟได้แล้วนี่แน่ก่อไม้เป็นกองไฟตามสถิติแล้วค่าเฉลี่ยของการเกิดไฟป่าทั่วโลกมากกว่า สองแสน ครั้งสาเหตุมาจากมนุษย์ส่วนสาเหตุจากธรรมชาตินั้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอาจริงก็สามารถพูดได้ว่าการเกิดไฟป่าจากมนุษย์นั้นมีทั้งทางตรงเช่นการเผาป่าเพื่อการเกษตรแต่ก็ยังมีทางอ้อมอีกด้วยนี่เอาขวดพลาสติกมาลมใส่ห้ามให้เกิดไฟสาเหตุหลักคือขวดพลาสติกที่มีน้ำอยู่ด้านในเมื่อมันวางตัวในองศาที่ถูกต้องเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเหมือนแว่นกระขยายที่ลมแสงลงไปยังใบไม้แห้งจนติดไฟนี่ดูสิดูสิเย้ไฟไฟติดแล้วล่ะแล้วก็ตัดฉากมาตอนกลางคืนนี่นายคิดว่าอีกนานแค่ไหนกว่าที่ทีมช่วยเหลือจะมาเจอเราที่นี่ล่ะหรือว่าเราจะอดตายก่อนหรือเปล่าการมองโลกในแง่ดีหายไปเริ่มกลายเป็นความสิ้นหวังหลังจากที่เธอเหนื่อยเพราะเดินหาของทั้งวันสินะการพยายามจะเอาชีวิตรอดให้ได้สิ่งสำคัญคือต้องมีความคิดในแง่บวกอยู่เสมอถ้าเมื่อไหร่เริ่มสิ้นหวังเมื่อนั้นก็จบเลยสงสัยเราจะต้องปรับสภาพจิตใจของเอลินสักหน่อยแล้วก็อย่างที่เธอพูดนะมันจะใช้เวลาสามวันกว่าที่ทีมช่วยเหลือจะพบเกาะแห่งนี้ต่อให้มันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอกแต่เธอก็ไม่ต้องกังวลไปนะชายหาดนี่เนี่ยเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวต่อให้เรากินแต่มะพร้าวเราก็ยังอยู่รอดได้เป็นอาทิตย์เลยล่ะนี่นายแน่ใจเหรอแน่ใจเซ่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะถึงต่อให้มันเป็นเรื่องโกหกก็เถอะเราจำเป็นจะต้องทำให้เอลินสบายใจซะก่อนนั่นนี่นายจะเอามันมาทำอะไรน่ะเฮ้เธอก็ลองเดาสินี่นะชึบชับชึบชับฟลืบนั่นน่ะนายจะทำอะไรน่ะอย่าบอกนะนายจะย่างมันกินเป็นอาหารเย็นน่ะปิ้งปองเธอตอบถูกเธอดีใจไหมล่ะเรามีเนื้อกินแล้วนะต่อให้ฉันจะต้องอดตายที่นี่หรือจมน้ำตายในทะเลฉันก็ไม่มีทางกินเนื้องูนายหรอกโอ้ยมีอาหารกินมาก่อนล้างแบบนี้ก็ดีแค่ไหนแล้วแต่เธอนี่ยังจะบ่นอีกเนาะแหมปฏิเสธเสียงแข็งเชียวนะแต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเธอจะทนไหวไม่ได้ตลอดนะ <laughs> โอ้ยเนื้องูนี่มันกรอบนอกนุ่มในอร่อยจริงๆเลยเงียบๆเฮ้ยเชื่อจะไม่กินหรอกโคตรอร่อยอร่อยแบบสุโก้ยเดซุเนะเลยนะเนี่ยโอ้ยพอได้แล้ว ฮะเป็นอะไรไปเธอเป็นอะไรกันเหรอเฮ้ยฉันจะกินก็ได้มันไม่มีพิษอะไรแล้วใช่ไหมไม่มีหรอกครับตามสบายเลยจ้าเป็นไงล่ะอือหือกินหอมดีนะเนี่ยเฮ้ยโชคดีนะที่เราเจอไอ้งูนี่ไม่อย่างนั้นเนี่ยคืนนี้เราจะต้องนอนหิวแน่ๆอยู่ๆวันนี้ก็มีระบบไม่ทำงานขึ้นมาเราไม่รู้ด้วยสิว่ามันเปิดยังไงด้วยเจ้าของร่างก่อกองไฟได้รับหนึ่งร้อยคะแนน เฮียอะไรนะอยู่ดีก็เด้งขึ้นมาไอสัตว์เฮ้ยนายเป็นอะไรไปน่ะเออไม่ได้มีอะไรหรอกฉันก็แค่แบบกลืนน้ำลายผิดจังหวะนะอืมนี่เราเป็นคนเดียวที่สามารถเห็นระบบงั้นเหรอเออไอฉันก็ตกใจซะหมดเลยนึกว่าจะมีอันตรายอะไรซะแล้วพวกเราสองคนติดเกาะแห่งนี้และไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้รับการช่วยเหลือนี่เมื่อไหร่จิตใจของเรานั้นไม่สามารถคาดเดาได้เราก็อยู่กับเอลินมาวันหนึ่งแล้วและยังไม่รู้เลยว่าเธอจะเป็นคนยังไงถ้าเราบอกกับเอลินเกี่ยวกับระบบบางทีมันอาจจะรั่วไหลไปถึงคนอื่นและเราอาจจะได้ถูกจับไปวิจัยแน่ๆและมันน่าจะดีกว่านี้นะถ้าเราไม่บอกให้เอลินรู้เรื่องระบบแต่ว่านะในเมื่อเอลินมองไม่เห็นระบบงั้นเราก็ไม่ต้องแอบมันหรอกติงติงภารกิจ เจ้าของร่างก่อกองไฟได้รับหนึ่งร้อยคะแนน เจ้าของร่างจะได้รับคะแนนเพื่อเป็นแลกไอเทมสำหรับเอาชีวิตรอดในเกาะร้าง คะแนนที่ได้รับจะสามารถใช้แลกเปลี่ยนเป็นไอเทมได้ในร้านค้าของระบบ มันก็เข้าใจไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เหมือนในเกมออนไลน์เลย เราแค่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถแลกอะไรได้บ้างกับหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย ติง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 ไอระบบนี้มันรับรู้ทางสมองแล้วเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่มันโผล่มาแล้วก็หายไปด้วยการนึกคิดของเราโหยแต่มันของนี่เต็มเลยนะ หนังสือหมวดความรู้ หนังสือพันไม้ป่า หนังสือกับดัก สารานุกรมป่า ทักษะความสามารถ สายตาเหี่ยวหมาป่าสีน้ำเงิน ของลึกลับอะไรก็ไม่รู้ แต่มันไม่มีคำอธิบายถึงสิ่งของพวกนี้เลย แต่ว่าจากชื่อแล้วนะฉันก็พอจะเดาได้อยู่ เฮ้ยไอ้นี่นี่มันคืออะไรเนี่ยตั้งหมื่นหนึ่งร้อนรักแห่งพงไพรโอ้โหไอ้เหี้ยใจเกเรมาเลยโอ้ยเราก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะแบบว่าใจเกเรซะเหลือเกิน <laughs> ไม่สิทำไมถึงมีหนังสือแบบนี้ได้แค่หน้าปกนี่กูก็ไม่น่าเปิดดูแล้ว ทุกอย่างในร้านค้านี่แพงเกินไป ราคาที่ต่ำสุดเนี่ยคือ สองพัน คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนของเราเนี่ยไม่สามารถซื้ออะไรได้เลย ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีที่ให้เรากดรับ quest เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำยังไงถึงจะได้คะแนนเพิ่ม เฮ้ยเราคงจะต้องสำรวจเพิ่มเติมสินะ โดยมะพร้าวพวกนี้เนี่ยเราสามารถรอดชีวิตได้จนกว่าทีมช่วยเหลือจะมา แต่พวกมันเนี่ยมีแค่คาร์โบไฮเดรตไม่มีโปรตีนเลยสำหรับร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ย ดังนั้นเพื่อให้ร่างกายไม่ขาดสารอาหารเนี่ยฉันว่าพรุ่งนี้เราแยกกันไปหาปลาหรือหากุ้งตามชายฝั่งจะดีกว่านะ เออเออหลับไปซะแล้ว นี่เธอไม่กลัวเราเลยก็หรอทำไมถึงได้หลับไปง่ายแบบนี้ล่ะเนี่ย ช่างเถอะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกัน